สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Mirage 1.2 GLS รุ่นท็อปสุดนะครับ เกียร์ออโต้ ปี 2012 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 189,000 บาทครับ ป้ายทะเบียนไม่ได้ให้นะครับ สลับออก ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะ ฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณ 3,800 ครับ 6 ปีหรือว่า 72 งวด รถสวยบางเดิมนะครับ ไม่มีชนครับ ภายในสวยมากครับ Airbag คู่ ระบบเบรก ABS นะครับ ปุ่ม Push Start เป็นเบาะผ้านะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 69,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ น็อตไม่มีขยับ ภายในสวยๆนะครับ กริบๆซอกเดิมสติกเกอร์มอกอยู่ครบครับ น็อตไม่มีขยับ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับ ปุ่ม Push Start เครื่องเล่นจอนะครับ Navigator นำทาง เลขไมล์ 69,000 กิโลเมตร book service ครบกุญแจครบ 2 ดอก สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพ โทร 061-443-2829